nutpintochannel สวัสดีครับ พบกับผมนัทปิ่นโตน้องสายป่านและน้องจีจี้ในเกม ARK ARK อีกครั้งแล้วนะครับผมทักทายเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นเวลาเวลาหลายร้อยปีผ่านไปที่เราไม่ได้มารวมตัวกันแบบนี้
อ่า
<laughs>
หลังจากคลิปที่แล้วที่น้องจีจี้เขาหายไป
นานเหลือเกิน
<laughs> ก็โดนเราปุยำปุยี
ปุยปุยยำ
<laughs>
คือแบบเดินทีนี้พอตื่นขึ้นมาแก้ผ้า ไม่รู้ตัวด้วย เดินออกจากบ้านโทงเทง
ทงเทงนี่มี
ถงเทง
happy
หำ
ด้วย
เลย
มีหำหรือเปล่าดินทงเทงเนี่ย
มี
<laughs>
มีใช่ไหม
นี่
มีใช่ไหม
เผยความจริงมาแล้วนะครับว่า
อยากเอ่ยอยากเอ่ยโทงเทง
จีจี้นี่มีหำทงเทงออกมา
โคตร
<laughs>
โคตรน่ากลัว
เดี๋ยวจีจี้ช่วยช่วยเคลียร์ข้อสงสัยนิดนึงคือแฟนบอยเขาถามมาว่านั่นใช่รูปจีจี้จริงหรือเปล่าคลิปที่พี่นัทมาโพสต์นะครับแล้วควรชี้แจงนิดนึงนะครับหรือว่าไปเอาฝรั่งที่ไหนมา
เออคนถามเยอะมาก ก็มีข้อมูลยืนยันได้นะคะ ก็
ว่าเป็นผู้ชายมีหำ
ใช่ ว่า
ใช
<laughs>
่
<laughs>
เออ ก็ไปเม้นไว้อยู่นะ ก็เป็นตัวจริงนะ ไปดูได้อะไรอย่างนี้
โอ
เอ้อ
ไอพวกกระเฮียนกระหือรือ
โอ้แท้ เอออยากเห็นแล้วเสือกไม่เชื่อ
สายหื่นก็นะขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าน้องเขาเป็นตัวจริงนะครับไม่ได้ผ่าตัดอะไรมาทั้งนั้นนะครับ ยังอยู่ยังอยู่แน่นอนนะครับยังทงเทงอยู่แน่นอน
<laughs>
เอาล่ะวันนี้นะครับเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรามาบุกเบิกกันใหม่แล้วก็ มาสร้างเป็นบ้านใหม่นะครับสาเหตุที่เรามาสร้างบ้านใหม่เพราะว่าตรงนี้มันใกล้กับภูเขาแล้วเราจะสามารถขุดพวกแร่ธาตุต่างๆมาทำเป็นบ้านที่ดีขึ้นได้ ตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆจะมานะครับซึ่งตอนนี้เราแบบล้อมรั้วเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลามาเกือบ
อ่า
สามวันเต็มๆ
สามวันเต็ม
ใน ในการล้อมรั้วที่ใหญ่เหี้ยๆนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นโครงการที่ ขึ้นอยู่ใจกลางแมปเลยนะครับ ทีนี้ ก็คุยกันเมื่อกี้ว่าเราจะสร้างบ้านกัน แต่เป็นบ้านใครบ้านมันนะครับอยู่ในพื้นที่นี้วันนี้จะเป็นการแข่งขันสร้างบ้านแบบครีเอทีฟ
ๆอ่า
ดูซิว่าบ้านของใครจะสวยกว่ากัน อ่ะเงียบกันหมดเลยมึงคราวนี้
<laughs>
ต่างคนต่างวางแผนชั่วร้ายในใจ
กำลังคิดไง กำลังวางแผนอยู่
ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าบ้านของใครมันจะเจ๋งกว่ากันเพราะผมผมก็คิดไว้แล้วผมจะทำบ้านที่แบบว่าเป็นมาลดีฟเหม่งจ่ายตรงนี้
นี่ฮะให้อื่นตัดสินนะฮะ
ทุกคนที่หายไปไหนหมดนี่คือไปตัดไม้กันเลยใช่ไหมทิ้งกูไว้พูดคนเดียวเนี่ย
ที่เป็นใจเลย ใช่ไม่
<laughs> นิสัย
ไม่มีใครรอแล้ว
แม่ง ไปตัดไม้กันหมดแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับดูซิว่าบ้านใครจะเจ๋งกว่ากัน <laughs> แม่งหายกันไปหมดเลย
ตอนนี้หลงแล้วตัวหนักมากอะ
หลงแล้วตัวหนักมาก
เอาละครับเราจะต้องรีบเก็บสะสมไม้ก่อนครับผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าเคยสร้างบ้านจริงๆแค่ครั้งเดียวนะครับเป็นบ้านเล็กๆในคลิปสักคลิปหนึ่งที่ไปล่าเสือนั่นแหละนอกนั้นผมไม่เคยสร้างบ้านเองเลยครับคนพวกนี้เขาสร้างให้ผมหมด
<laughs> ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่าอาจจะโดนพวกเนี้ยกลั่นแกล้ง
โอ้โห
<laughs> พวกใจมาร
นางเอกนางเอก
ยังไม่ทันพูดอะไรเลยอ่ะ คือก็ตัดสินกันแล้ว
พวกที่แบบชำนาญอยู่แล้วไงสร้างบ้านมาหลายร้อยหลังแล้วไง
อะไรหลัง
เดี๋ยวดูแล้วกัน
เพราะว่าสร้างบ่อยนี่ไงมันถึงได้ช่วย
เดี๋ยวดูแล้วกันครับผมผมจิ้นไว้แล้วมันจะต้องเป็นคฤหาสน์ที่สวยมากๆเราเริ่มจากการ
ถึงได้ช่วย
สร้างเจ้านี่ก่อนนะครับหลายคนงงว่านี่คืออะไร มันคือฐานที่จะเอาไว้ สร้างกำแพงได้โดยไม่ต้องสร้างพื้นบ้าน เราเรียกมันว่า
ว่า
fence
Wooden Fence Foundation
fence station นะครับลองวางใต้น้ำกันดูครับ ก่อนที่คนพวกนี้จะมาแย่งที่เรา เราจะต้องได้ทำเลที่ดีที่สุดวางลงไปปรากฏกูวางเสร็จ รู้เลย มีคนมาวางกำแพงนี่คือรู้เลย
<laughs> คนแย่ง
เอ้ยมันวางตรงๆต่อกันไม่ได้วะ จบแล้ววะ
ยังไงตรงๆต่อกัน
เอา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 ใจเย็นๆนะ ลองดูนะครับว่า ผมก็ไม่เคยสร้างเหมือนกันนะผมพูดตรงๆผมก็ จะยอมรับไว้ตรงนี้แหละ ไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
วางผิดไง ฮะ
<laughs> ดูเสียงหัวเราะ
ขำ เดี๋ยวก็รู้คนเรามันต้องวัดกันที่ผลงานว่ะหัวเราะที่หลังดังกว่าเว้ย
กำลังเดินอืดอาดกลับไปที่บ้าน
เอาละครับผมจะวางแปลนใต้น้ำก่อนนะครับก่อนที่จะวางกำแพง เออ เหนื่อยจัง แค่นี้ก็เหนื่อยละ
วันนี้รู้สึกแบบเป็นวันที่ทรหดมากอะแบบว่า
ฮ่อย
เออเหล็กอยู่ไหนเรารีบใช้เหล็กให้หมดก่อน
โอ้โห
พี่ป่านดักยิงหัวเลย
ใครมาแย่งเหล็กเราธนูยาสลบยิงก่อนนะครับ คนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้
ไม่ได้เอาปืนมาด้วย
อุ๊ยมีกำแพงบ้านสี่อันอยู่ในตู้
นั่นเอาไว้ใช้ทำล็อบบี้
โคตร
อย่ามาทำตัวแบบนี้ดิ
อะไรนะ ไม่เห็นมีหลักฐานเลยเนี่ยว่าไม้นี่ใครหามา
นั่นเอาไว้ทำล็อบบี้ เราเอามาจากบ้าน ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ฉันไม่รับรู้หรอกนะ มัน <laughs> ใครดีใครได้ไม่ใช่เหรอ
โอ้พี่ป่านดูดิ พี่ป่านดูคนแบบนี้สิคะ คุณผู้ชมก็
<laughs> คุณผู้ชมไม่ต้องตัดสินอะไรทั้งนั้นครับเรื่องนี้มันไม่มีกติกาอยู่ในกฎหมายระบุเอาไว้แล้ว
สงสัยเดี๋ยวได้กดได้เดี๋ยวได้กดทำลายบ้านกันเองแน่นอน
กดทำลายบ้านกันเลยเหรอครับ
<laughs>
จิตใจทำด้วยอะไรกันฮะ บอกดีๆก็ได้
ไม่มีใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีนี้มายืนเร็วนี้นี่มันบ้านของผม
เอ้าเจอ เจอนกแล้วนกมาแอบอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยว
หนีมาอยู่นี่เลยอะ
ปักหมุดก่อนเลยว่าตรงนี้บ้านใคร
โอ้โหโคตรโคตรมาเสียดอ่ะ สุดอ่ะ
ไม่ได้เว้ย
โอ้โห
แม่งเดี๋ยวดิไอ้เมื่อกี้แม่งวางไว้ตรงไหนวะไอ้พื้นเฮียน่ะ
อ่า
<laughs> เนี่ย
โดนทุบไปแล้วมั้ง จีจี้เดินมาทุบไปแล้วมั้ง
ดำหาก่อนแม่งวางไว้ไหนวะ จีจี้
คือไม่ ยังไม่ได้ทำอะไร
นี่ถึงจะต้องเล่นสกปรกกันขนาดนี้เลย่อะ
ไม ไม่ใช่ฉันฉันตัวหนักมากพอแล้วฉันไม่สามารถรับอะไรได้อีกแล้ว
เสียเวลากับการตัดไม้เพื่อเดินหาอ๋อเจอแล้ว
เออดูดิคะคุณผู้ชมเขาใส่ร้ายฉันค่ะ
เขาใส่ร้ายฉัน
ฉันยังไม่ได้ทำไม่ได้ทำทำอะไรผิดเลย
ยังไม่แทมเลยค่อยๆพูดไม่มีใครแย่งเธอพูดหรอก
<laughs>
<laughs>
เป็นลูกครึ่งอ่ะพูด เป็นคนคิดอะไรช้า
พูดจาไม่ค่อยถอก
เพราะหรือเปล่า เอาละครับ
<laughs>
ขอปักป้ายแขวน ปักลงไปก่อนเลยครับตรงนี้มันคือทำเลของ nutpinto ขอร้องเลยนะครับ อย่ามาวุ่นวาย นี่ เขียนก่อนเลย นัทปิ่นโต มาลดีฟ รีสอร์ท มาลดีฟ เมงจาย ชื่อโคตรยาวเลยเฮีย เอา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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดูพฤติกรรมของคน อือหือเนี่ยครับทำทุกทางเพื่อขัดขวาง โอ้โห เอานกมาจับกัน จิตใจทำด้วยอะไร ไม่เป็นไรครับผมผมสู้ได้ครับผมสู้แบบยุติธรรมฮะ
ดูดูดูเป็นนางเอกนางเอก
ใส่เต็มมาก
เอ อ
ก็ไม่รู้อะนะ
โอ้โห
วางกำแพงบ้านก่อนเลยแล้วกัน เออ เรียบร้อยเนี่ยขึ้นโครงแล้วเว้ยเป็นไงบ้านอื่นก็ยังไม่มีวี่แววว่าเขาจะสร้างกันเสร็จเลยนะครับ ผมมีกำแพงบ้านเรียบร้อย
เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวรอดูเลยนะ
จะทำเสียงสั่นทำไมวะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยตกใจ
อุ้ย หิวหิว
ปล่อยให้พวกสองคนนั้นเขาทำอะไรไร้สาระกันไปก่อนมีของอะไรก็ใส่ไว้ในหีบได้นะพี่ไม่ยุ่งหรอก
พวกอะไรจ๊ะ
ได้ข่าวว่าพี่ดึงไปแล้ว
ไม่อะดูจากพฤติกรรมตะกี้ไปแล้วก็
แต่กลับมาอีกทีมันอาจจะกลายเป็นชิ้นส่วนบ้านพี่ไปแล้ว
ไม่สามารถเชื่อใจกันได้อีก
ก็แค่นั้น
<laughs> เดี๋ยวเราไปถอนคืน
เฮ้ย เฮ้ยสร้างกำแพงมาแล้วสี่อันเว้ย
<laughs>
อย่านะตอนนี้ก็กดสร้างแปลนบ้านไปครับเอาแบบไม่ต้องใหญ่มากเนาะเพราะว่าบ้านเราก็อยู่คนเดียวภาษาชายโสดนะครับ
ใช่อยู่คนเดียว
ไม่ต้องใหญ่เยอะอะไร วายกันนะ
เอาเผื่อแม่บ้านคนใหม่ไงพี่
โอ้
<laughs>
ให้มันมีเหอะ
จริงๆเงียบเลย
จีจี้ก็อีกไม่นานนะครับดูแล้ว
ไม่
ตอนนี้อยู่ในช่วงแบบทรัพยากรหมดจริงๆนะครับต่างคนต่างต้องหากันเองแล้ว ไม่สามารถจะแบ่งปันอะไรกันได้อีก
<laughs>
พี่ป่านจะสร้างตรงไหน
แล้วคือ แล้วคือแต่แต่ละคนแม่งเอา t rex ไปอ่ะ <laughs> ผมได้นกมาตัวเดียว
<laughs> ก็ช่วยไม่ได้นะเลือกที่เป็นศัตรูกับฉัน ต้องรับอย่างนี้อือ หิวแค่นี้ไม่ตายหรอกอดทนไว้ก่อน
อื้อหือสุดยอดคนมันจะเอาชนะ
<laughs> ตายก็ตายเต็มที่ก็แค่เกิดใหม่ที่เตียง
คนเจ้าชนะ เต็งนู้น
เตียงนี้ดิวะ ครับเร็วๆลูกเราจะต้องเร็วกว่าคนพวกนั้น เฮ้ยแต่มันต้องใช้รูฟใช่ป่ะถึงจะสร้างบนน้ำได้อะไม่กลัวไม่ยอมบอกด้วยนะครับถามไม่บอกนะครับคนพวกนี้
ก็ตอนตอนแรกๆที่คุยกันก็พยายามจะบอกอะไรหลายๆอย่างแต่
<laughs>
พี่ก็เป็นคน ตัดขาดทุกอย่างไปเองก็อืม
<laughs> เออได้
ก็แล้วแต่
เสียงสะบัดสุดๆอะ
<laughs>
พี่จะแสดงให้ดูว่าเกม Survival มันเล่นยังไง
ก็แล้วแต่
ถึงแม้จะต้องอยู่คนเดียวเราก็ต้องเล่นต่อไป
แต่ละคน
ความสัมพันธ์ของพวกเราเนี่ย
ไม่ยอมกันจริงๆ
มันเป็นแค่ ผิวเผินเท่านั้นแหละจีจี้ พี่จะอยู่คนเดียวให้ดูคอยดูแล้วกัน
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมตัดสินเลยว่าบ้านใครสวยสุด
ต่อให้ต้องแดกเบอร์รี่คนเดียวก็ต้องแดกต่อไป
<laughs>
แต่ถ้าจุดเตาแล้วอย่ามาแย่งเนื้อนะครับ
เอ้ย
อ๋อ ขอโทษที เนื้อส่วนตัวดำน้ำดีกว่า เพราะว่าบ้านเราใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้เราต้องการไม้มากๆเลย เข้าป่าครับเออ
นี่พี่นัทจะอยู่ในน้ำจริงๆเหรอ
อะไรนะ จริงดิ บ้านเราไปทำเหมือนคนอื่นทำไม
อ่า
รอบนี้จะหายไปสักสามปีเพื่อไปตัดต้นไม้เดี๋ยวกลับมาทีเดียวเลยครับยาวๆไปเพราะว่าเรา t rex มาด้วยนะครับแบกไม้ได้สัก แปดร้อยต้นได้มั้ง ก็น่าจะสร้างได้ทั้งหมู่บ้านนะ
อื้อหือ
t rex ช่วยแบกของหน่อยสิ <laughs> เป็นคลิปที่เงียบดีนะ <laughs>
<laughs> กำลังลุ้นกันอยู่กำลังคิดใจปวดสมองเงียบเงียบเลย
เอาละครับผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตของแต่ละคนว่าสร้างบ้านกันไปถึงไหนแล้วนะครับไปดูที่บ้านหลังแรกกันเลยผู้เข้า
อ่า
เป็นหนึ่งชั่วโมงที่สาหัสมาก
ประกวด ผู้เข้าประกวดคนที่หนึ่งโอ้ยบ้านไม้ทั้งหลังเลยเหรอ โอเค
อ่า
อันนี้เป็นบ้านของของใครไม่รู้ครับไม่ไม่แปะป้ายชื่อไว้ทุบประตูแม่ง
บ้านใคร
อ้าวเฮ้ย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 
อ๋อโทษทีโทษทีโทษที น่าจะเป็นบ้านของจีจี้ใช่ไหมครับบ้านไม้สองชั้นเนี่ย
เห็นว่าบ้านสวยก็อย่ามาทำเป็นอิจฉาได้ปะล่ะ
แค่นี้นี่คือสวย อะไรครับ
มันไม่เสร็จไงก็อย่าเพิ่งจัดดิ
การตกแต่ง การตกแต่งที่ ดูแล้วน่าอึดอัดขนาดนี้
โอ้โห
ไม่มีที่ใช้สอยอะไรเลยครับคือต่อขึ้นมาสองชั้นทำไม ตกไหมโอ๊ยเสียเลือดโอ้ ผมว่า ผมว่าไม่ไม่น่าจะให้คนอยู่อะครับไปดูบ้านหลังที่สองกันดีกว่า
<laughs>
เป็นบ้านหลังสีเขียวนะครับ อันนี้ฉีกคอนเซปต์การอยู่ในน้ำขึ้นมาอยู่บนบกนะฮะ เน้นอยู่บนที่สูง
อ่า
เรียกว่าสร้างได้เร็วมากจริงๆนะครับ ในเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเขา ต่อบ้าน แบบว่ามี ไม่รู้ไปขโมยไม้ใครมาต่อหรือเปล่านะครับ
คนที่ขโมยก็คงมีอยู่คนเดียวค่ะ ที่รู้ๆกันก็คงไม่ใช่ดิฉัน แล้วก็ไม่ใช่พี่สายป่านด้วย
อ่า
ก็คงไม่ใช่ดิฉัน
อ่า
นะเข้าไปดูในบ้านก่อนแล้วกันนะครับดูอย่าไปพูดถึงเรื่องอื่นดูคอนเซปต์บ้านก่อนนะครับ
ไม่ค่อยใช่ดิฉัน
เข้ามาแล้วรู้สึกอึดอัดเลยครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาคือ เนี่ย กดเดินต่อไปคือหัวติดเพดานนะครับ เดินไม่ได้ คือเป็นการดีไซน์บ้านที่อะไรครับ ต้องกดคานเพื่อจะเดินเข้าไปต่อครับ ผมว่า
เอาแล้วสร้างแค่นั้นแล้วจะวางกล่องได้เหรอ
อืม เห็นไหมเกิดคำถามกับคนที่เข้ามาอยู่ ผมว่าไม่ต้องดูส่วนอื่นแล้วมั้งครับเนี่ย แค่นี้ก็อยู่ลำบากแล้ว <laughs> ทำอืม
เฮ้ยพี่บักบัก
ดูสิครับ แค่เดินหัวก็ชนแล้วจะออกจากบ้านยังลำบาก มันสวยนะครับ สวยแต่ด้านนอก แต่ด้านในอยู่ลำบากครับ เพราะฉะนั้น หลังนี้ผมว่า
สวยแต่รูปจูบไม่หอมนะคะ
เออ ไม่เหมาะเลย
เฮ้ย บักบัก เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย
แย่ครับแย่ครับ ผมว่าแย่ครับ ไปดูหลังสุดท้ายดีกว่า หลังนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของโครงการนี้นะครับ
เออ
โอ้โห
เออ
เป็นโครงการที่ใช้วัสดุทุกอย่างเนี่ยกับธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ไม่ตัดไม้มากเกินไป เราเน้นใช้ฟางแบบไฟเบอร์นะครับ ก็จะได้สัมผัสน้ำตั้งแต่ก้าวแรกที่คุณเดินเข้ามาในบ้าน โอ้ รู้สึกเย็นครับ ความรู้สึกแรกที่เดินเข้ามา
อวยสุดนะคะคือ
<laughs> แล้วก็
คืออะไร
บ้านแบบ Open Air นะครับ คือคุณจะได้นอนดูดาวทั้งคืน ตรงนี้ ว่าแล้วก็ น่าจะดีที่สุดแล้วครับบ้านหลังเนี้ย อ่ะ <laughs> เข้ามาทำไม <laughs> ยังไม่เสร็จเว้ย
นั่นนี่
ด้วย speed ของเรานะครับ ก็ทำให้เราไม่ใช่มืออาชีพในการสร้างบ้าน แต่เท่าที่ดูแล้วจะอยู่สบายโล่งๆ มานั่งปาร์ตี้กินเหล้ากันตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าหลังเนี้ย
แต่สวยจริงค่ะ ยอมรับก็ได้ ดิฉันจะไม่พยายามดูถูกคุณให้มันมากนะหรอก
นี่ครับ แล้วไฮไลท์ของเราคือประตู เปิดประตูไป โอ้โห นึกว่าอยู่มาลดีฟ เล่นน้ำได้เลยครับ เล่นน้ำได้เลย
ไหนพี่เปิดประตูมาดิ
บรู
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไดโนเสาร์เข้าบ้าน
ทีเล็กตามทีเล็กตาม
เป็นไงฮะ โอ้โห นี่คือไอ
แล้วแล้วขึ้นบ้านยังไงครับขึ้นบ้านยังไง
ขึ้นบ้าน ก็ไปขึ้นที่ประตูข้างหน้าสิครับ
<laughs> ทำไมออกไม่ได้อะคะ
ไปขึ้นที่ข้างหน้าสิครับ
ทำไมออกไม่ได้อะคะ ต้องก้มเหรอคะ
หัว ใช่ครับ
อุ๊ยตายแล้วอะไรเนี่ย นี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
<laughs> นี่ ออกง่าย
ตะกี้ทำเป็นพูดจาสวยหรูนะคะ
<laughs>
แต่ที่ไหนได้ก็ต้องมีจุดบอดด้วยกันหมดนั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆ ทุกคน <laughs> นี่ก็เป็นแค่ครึ่งทางนะครับ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะเสร็จแล้วมันเป็นยังไง
คลิปหน้าเสร็จเรียบร้อยแน่นอนสวยงาม
อันนี้คือจบคลิปเหรอไม่ถึงสิบนาที <laughs> เฮ้ย โอ้โหดูครับ ดูพวกคนโหดร้ายป่าเถื่อนเฮ้ย โอ้โหดูครับ ดูพวกคนโหดร้ายป่าเถื่อน หมั่นไส้กับการสร้างบ้านของเราแล้วต้องฆ่ากันเลยทีเดียว
<laughs>
เอาไหนบอกมันเป็นเซิร์ฟ พี วี พี วี อี ฆ่ากันไม่ได้
ก็พี
ฆ่าฆ่ากันเองได้
วี อีไงเฉพาะเรากับ เฉพาะเรากับเอ่อศัตรูเท่านั้น เราเป็นเพื่อนกันเราฆ่ากันได้
อ้าว อ้าว ต้องทำกันถึงขนาดนี้เอาล่ะผมคิดว่าวันนี้มันน่าจะดึกมากเลยถ้าสร้างให้เสร็จทั้งสามหลัง
ใช่
งั้นวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเพื่อจะบอกทุกคนว่าเราได้ย้ายบ้านมา
ยังไม่ตาย
สร้างอาณานิคมกันใหม่แล้ว
ใช่
จะไม่อยู่แล้วจะไม่ทน
ซึ่งยัง ทนอะไรวะ <laughs> เราจะไม่ทนกับอะไรทั้งนั้นตอนนี้
ไม่ทนกับหัวขโมยนะคะ
อ่า ซึ่งเรามาอยู่ไกลผู้คนมากเลย
ก็
ชอบบ้านพี่นัทว่ะ สวยอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> คือยังไม่มีอะไรเลย
ชอบจริงนะ สวยอ่ะ
สวยตรงไหนวะ ยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอดูตอนที่เสร็จแล้วค่อยบอกว่าสวยนะครับเพราะว่ามันจะมีชานลงไปเดินเป็นทางสี่เหลี่ยมในน้ำกลางน้ำเลยทีเดียว
เออ
อ๋อหอ เฮ้ย อย่างนั้นน่ะดีแล้วแบบกระโดดลงไปน้ำเลยอ่ะ
ก็ต้องรอชมกันต่อไป
เอาตกลงเอาไงเนี่ย <laughs>
นะฮะยังไงติดตามได้คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคน <laughs> ลาแล้วเหรอ
คลิปสั้นๆน่ะ
ลาไปก่อน
เออว่าคือ
เออเดี๋ยว
มา
บอกให้รู้ว่า
ค่อยมาดูใหม่
อัปเดตอัปเดต แล้วก็ยืนยันว่าดิฉันไม่ใช่ตัวปลอมนะคะ
ว่า ใช่เป็นผู้ชายจริงๆไม่ใช่ตัวปลอม
เออ มีจู่นิดนึง
<laughs> โทงเทงนะคะ
เดี๋ยวรอสร้างบ้านใหม่เสร็จแล้วจะกลับมาอวดกันและทำกิจกรรมกันต่อนะครับซึ่งอาจจะเป็นการเข้าทงเข้าถ้ำดำน้ำล่าเนสซี่มาให้ได้สักตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ขอทำเรื่องการโอ้โหนี่อะไรเนี่ย เฮีย เฉาก๊วยเหรอ
อะไรพี่
ทำไมมันถึงได้โอ้โห
เฮ้ย
ดูความป่าเถื่อนของคนพวกนี้เนี่ยครับ
อย่าเข้ามาใกล้
น่ะเขามาว่ายน้ำเล่นที่บ้านเรากัน นี่ฮะโอ้โดดน้ำเล่นกันสบายใจเฉิบ อย่ามายุ่งกับกู งั้นวันนี้เราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็ติดตามกิจกรรมของกลุ่มเราได้ในคราวหน้าแล้วกันว่าจะทำอะไรแต่ว่าตอนนี้ขอทำเรื่องย้ายบ้านให้เสร็จก่อนนะครับอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดั
คร บ
ทำเรื่อง
นึง
ทำเรื่องย้ายบ้านเซ็นเอกสาร
เพราะว่าโครงการหลังนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่ยูนิตนี้เนี่ยจะต้องเคลียร์กับ เอ่อพวกช่างมันเถอะ <laughs> ไป
ช่างมันเถอะ
คิดไม่ทันอะไรเงี้ย <laughs> ไปไม่ถูกเหมือนกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายคร
พร้อมกับัเสียง
บ
เสียงฟอร์มูล่าเดี๋ยวพี่ไปแว้นก่อนพอดีพี่นัดเขาแว้นไว้บ๊ายบายครับ
เสียงแว้นเหมือนเดิมเลย โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายทุกคน
ว้าว ไม่แคร์แล้วสัตว์